ครับผม MhorEaRth นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหากคนไข้กลุ่มภูมิแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบนะครับ กลุ่มโรคหืดหรือโรคหอบหืดนะครับ กลุ่มผื่นลมพิษ หรือว่ากลุ่มผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยนะครับ หากติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ยาประจำเนี่ยนะครับ จะต้องหยุดหรือไม่หรือว่าใช้ต่อได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในกลุ่มของโรคภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่คนไข้ใช้อยู่ประจำเนี่ยก็คือการล้างจมูกกับการใช้ยาพ่นจมูกชนิดสเตียรอยด์ใช่ไหมครับ ส่วนยาแก้แพ้ส่วนใหญ่เราจะใช้ตามอาการนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าในการล้างจมูกเนี่ยนะครับสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่เนี่ยนะครับต้องระวังว่าในบ้านนั้นนะถ้าเราล้างจมูกเราฮึแรงๆมันอาจจะกระจายฟุ้งไปให้คนอื่นติดเชื้อคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยก็พอที่จะล้างได้อยู่นะครับก็ช่วยทำให้เชื้อมันออกได้ไวขึ้นนะครับและยาพ่นจมูกนะครับก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้นะครับก็คือก็คือใช้ได้ตามปกตินะครับเนาะไม่ได้ต้องหยุดนะครับกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มโรคหืดหรือโรคหอบหืดนะครับกลุ่มโรคหืดโรคหอบหืดเนี่ยนะครับจะมีแบ่งยานะครับหลักๆเนี่ยคือยาพ่นที่ต้องใช้ทุกวันนะครับหรือ controller เพื่อป้องกันอาการหอบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่เป็นยาสเตียรอยด์สูตรพ่นนะครับหรือเป็นยาสเตียรอยด์ที่ผสมยาขยายหลอดลมสูตรพ่นนะครับตัวนี้ต้องใช้ทุกวันนะครับเนาะ คือถ้าเกิดว่านะครับมีรายงานทางการแพทย์ให้หยุดเนี่ยนะครับอาจจะมีการกำเริบได้นะครับถ้าเกิดว่าการใช้เนี่ยไม่ได้ทำให้โรคแย่ลงหรือสิ่งสิ่งใดยังป้องกันการเกิดหอบหืดกำเริบได้ด้วยส่วนถ้าเวลามีอาการหอบกำเริบขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้สามารถกระตุ้นได้แล้วก็สามารถใช้ตัว พ่นฉุกเฉินนะครับหรือ reliever นะครับได้นะครับเนาะเพิ่มเติมแต่ถ้าไม่ดีขึ้นต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับ กลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มโรค ผื่นลมพิษนะครับเนาะผื่นลมพิษเนี่ยที่ต้องทานยา แก้แพ้เนี่ยนะครับบางรายที่ต้องทานโดสสูงนะครับเนาะกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็คงต้องทานต่อไปนะครับเนาะ โดยที่ถ้าถ้าอาการโควิดไม่ได้รุนแรงมากนะครับก็ควรจะทานเพื่อป้องกันการเกิดผื่นลมพิษนะครับกำเริบนะครับที่กำเริบมากๆอาจจะต้องไปโรงพยาบาลได้นะครับเพราะฉะนั้นทานต่อเนื่องได้นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มผื่นภูมิแพ้ผิวหนังครับในกลุ่มพวกนี้เนี่ยหลักๆแล้วคือการดูแลผิวไม่ให้ผิวไม่แห้งนะครับเนาะถ้าเกิดว่ามีการอักเสบอาจจะทายาชนิดสเตียรอยด์หรือทายาลดอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับตรงบริเวณที่มีผื่นกำเริบได้เป็นครั้งๆนะครับเนาะส่วนยาแก้แพ้เนี่ยก็สามารถทานได้เวลามีอาการคันมากครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ถ้าชอบความรู้เรื่องภูมิแพ้นะครับสามารถกดติดตามนะครับกดไลค์ได้นะครับสวัสดีครับ